ไม่ได้ไหม สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา สาธิตวิธีการทำกระเป๋าจาก ซองกาแฟนะคะ อันนี้คือเข้ารูปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือถึงขั้นที่จะเป็นถักเป็น อะไรคะพี่ ถักแบบไหนนี่แม่ตอนนี้
โอ้ค่ะ
ไขว้เหรอคะ
หืม เตะจะเธอจะเอง
เขาก็บอกว่าทำก็ทำอย่างนั้นแหละค่ะเขาว่า
ทำซั่ว
ทำมั่วซั่ว
จัง กิเธอลองลูกนั่งทุกเป็ดจะไป
คือแกว่างค่ะ หลังจากที่แก หยุดเที่ยวเดินเที่ยวไปหากินเหล้านะคะ แกก็จะหาเวลาว่างมาทำกระเป๋ากาแฟ ตอนนี้ค่ะได้หลายใบแล้วค่ะ แต่ว่ายังหาที่ใส่หูไม่ได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ มือใหม่หัดทำนะคะ ก็ยังสวยค่ะ เนี่ยค่ะ สีเขียวก็สวย ใบใหญ่ก็สวย แกเพิ่งหัดทำแค่ประมาณไม่กี่เดือนเองนะคะ น่าจะประมาณ 2-3 เดือนเนาะ ค่ะ ยังไงฝากติดตามผลงานของยายหนอมด้วยนะคะ มายิ้มหน่อยฟันก็หล่ออีก